คณะผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทยเข้าตรวจเยี่ยมและติดตามการดำเนินงานของ PEA เมื่อวันที่ 30 สิงหาคม 2556 นายนำชัยหล่อวัฒนตระกูลผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA ได้ให้การต้อนรับนายประชาเตรัตน์หัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทย ซึ่งนำคณะผู้ตรวจราชการเข้าตรวจเยี่ยมและติดตามผลการดำเนินงานของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ณ ห้องประชุมชั้น 21 อาคาร LED โดยผู้ว่าการได้บรรยายสรุปภารกิจสำคัญ ทั้งการให้บริการที่เน้นเพิ่มความมั่นคงในการจ่ายไฟให้พื้นที่เมืองใหญ่ และเมืองที่เป็นแหล่งท่องเที่ยว พัฒนาระบบให้มีแหล่งจ่ายไฟสำรองหลายทาง การเร่งรัดขยายเขตไฟฟ้าให้พื้นที่ทำกินทางการเกษตรเป็นต้น นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาศูนย์วิเคราะห์และแก้ไขปัญหาไฟฟ้าขัดข้อง โดยเชื่อมโยงการทำงานของระบบต่างๆให้ใช้งานร่วมกัน ซึ่งจะเกิดประสิทธิภาพ ลดเวลาในการแก้ไขไฟฟ้าดับ ตลอดจนได้นำเทคโนโลยีอันทันสมัยมาใช้พัฒนาประสิทธิภาพการให้บริการ เพื่อให้เป็นไปตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ในการนี้นายประชาเตรัตน์ได้ติดตามการดำเนินงาน เพื่อสรุปนำเสนอต่อกระทรวงมหาดไทยต่อไป